สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะเราอยู่กับช่อง โรงเรียนมาลิตเติ้ลพุดดี้ค่ะ วันนี้เราจะไม่ได้ทำละครสั้นเรื่องอะไรหรอกค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเอเชียเนี่ยจะมาบอกทุกคนว่าเอเชียเนี่ยจะทำช่องใหม่แล้วนะคะ ชื่อช่อง Money Tail นะ เดี๋ยวเอเชียจะทำพรุ่งนี้ เอเชียจะทำเรื่องเกมนะ เอเชียไม่ได้ทำเรื่องพุดดี้แล้วนะ ทุกคนก็งงเอ๊ะทำไมเอเชียไม่ทำคลิปหลายวัน เพราะว่ากำลังคิดอยู่เอ๊ะ อยากเปลี่ยนช่องจังเลยอะแต่ว่าเปลี่ยนชื่อ แต่ว่าเปลี่ยนชื่อไม่ได้นะ แล้วก็เลยแบบ <sighs> เราไม่มีอะไรแล้ว แล้วเราก็คิดหลายวันนะคะ ว่าเราจะมีช่องใหม่หรือว่าเราจะยังมีช่องเดิมอยู่นะ ก็คือเราจะมีช่องใหม่ในโทรศัพท์แม่เราเลยนะคะ อันนี้คือ iPad เรา นะ ทุกคนแล้วเราก็ขอบคุณที่ทุกคนนะ ที่ทุกคนนั้นก็ดูช่องเยอะเยอะนะ ถ้าใครชอบก็ไปอยู่ ถ้าใครชอบเดี๋ยวก็บอกได้แล้วแต่มีคนกดติดตามแค่หนึ่งคน คนเองไม่มีแบบใครกดติดตามถึง2 ล้านวิวเลยนะ เอชิก็จะมาบอกแค่นี้แหละ แต่ว่าตอนนี้ขอไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย